มันเป็นอะไรวันนี้ หงุดหงิดตั้งแต่ตี 4 ตี 5 3 โมง 4 โมง 5 โมง 6 โมงเย็น ทุ่มหนึ่ง 2 ทุ่มยังไม่หาย เพราะอะไร เพราะจิตใจเราฟุ้ง เราอยู่กับอารมณ์ข้างนอกมากเกินไป เราไม่ได้มีสติสัมปชัญญะ นั่นแหละ การกำหนดสติสัมปชัญญะในปัจจุบันนี้ว่าขณะนี้เรากำลังทำอะไรอยู่ จึงเป็นความงามทางกาย จึงเป็นความงามทางวาจา จึงเป็นความงามทางใจ จึงเป็นผู้มีความสุข พวกเรามีความสุขไหมวันนี้ มีเพราะเราไม่ได้โกรธใครตั้งแต่เช้า ตื่นเช้ามาอารมณ์ดีตั้งแต่ตี 5แล้ว ว่าจะมาที่นี่ มาบูชาพระรัตนตรัยที่นี่ มากล่าวถวายสังฆทานที่นี่ มาสวดมนต์ไหว้พระที่นี่ มาฟังเทศน์ที่นี่ ทั้งหมดทั้งมวลล้วนแต่ความคิดที่เป็นบุญ ล้วนแต่ความคิดที่เป็นกุศลในหัวจิตหัวใจของพวกเรา นั่นแหละ การทำกายก็ดี การทำวาจาก็ดี การทำใจก็ดี ให้ดีให้งาม เรียกว่าบุญ บุญอยู่ที่นี่อยู่ใกล้ๆเรา ไม่ได้ไปไหน หายใจเบาๆ หายใจช้าๆ อย่างมีสติสัมปชัญญะ เรียกว่าผู้มีบุญ ถ้าหายใจเร็ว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 แรงมากแรงมาก เขาเรียกว่าขาดสติ จะไม่มีบุญ นั่นเห็นไหม ชีวิตเราเหมือนกัน เราอยู่กับบุญ เราอยู่กับกุศล เราอยู่กับคุณงามความดี ดังที่กล่าวในเบื้องต้นนั้นว่า ชีวิตไม่ได้มีเพียงกายเท่านั้น แต่ยังมีวิญญาณคลองอยู่ วิญญาณคลองคือใจ เราต้องรักษาใจเรา ให้ใจเราได้อยู่กับความสุข ให้ใจเราได้อยู่กับกุศล ให้ใจเราได้มีบุญ เพื่อที่จะให้ใจเรานั้นได้ส่งเสริมสนับสนุนความดีความงามอยู่ในหัวจิตหัวใจ ไม่ได้อยู่เพียงกาย แต่มีใจคลองด้วย ถ้าใจดีก็เป็นคนดี วันนี้คุณแม่ใจดี ลูกอยู่ที่บ้านก็ดีใจ หลานอยู่ที่บ้านก็ดีใจ วันนี้แม่ใจร้าย ลูกอยู่ที่บ้านก็ไม่ดีใจ หลานอยู่ที่บ้านก็ไม่กล้าเข้าใกล้ นั่นเห็นไหม ความดีความงามมันเกิดขึ้นจากตัวเราแผ่ขยายไปหาครอบครัว ไปหาลูก ไปหาหลาน ไปหาผัว ไปหาเมีย ไปหาภรรยา ไปหาพี่หาน้อง นั่นแหละความดีความงาม แผ่ขยายไป ญาติโยมพุทธบริษัท ทั้งหลายพวกเราเคยให้ทาน พวกเราเคยรักษาศีลเอาเกริ่นนำก่อนทานคือการให้ ทานแบ่งออกเป็นหลายอย่างนะหนึ่ง ให้วัตถุสิ่งของสองให้ ธรรมทานสามให้อภัยทานนี่คือทานนะศีลคือ ความปกติทางกายทางวาจาทางใจวันนี้ญาติโยมปกติไหม ปกติกายไหมปกติปกติวาจาไหมปกติปกติใจไหมปกติแสดงว่าเรามี ศีล เห็นไหม ง่ายๆเราปกติกายปกติวาจาปกติใจเรามีศีลวันนี้เรามีทานด้วยเรามีศีลด้วยและเราก็มีธรรมะด้วย นั่น โหดร้าย ใจอยาก มากรัก ปากมั่วมัวเมาอันนี้ผิดศีลห้าญาติโยม ศีลห้าง่ายไหม โหดร้าย ผิดศีลข้อหนึ่ง ใจอยากได้ของคนอื่นผิดศีลข้อสอง มากรัก ผิดศีลข้อสาม ปากพูดมั่วไปหมดเลยผิดศีลข้อสี่ มัวเมาผิดศีลข้อห้านั่นเห็นไหม ถ้าเราไม่ทำตัวผิดศีลข้อหนึ่งข้อสองข้อสามข้อสี่ข้อห้าก็แสดงว่าเรามีศีล เรามีทานและก็เรามีธรรม นั่นแหละ ทานศีลจึงเป็นเบื้องต้นที่พระคุณเจ้าทั้งหลายพวกเราก็ได้เห็นไม่ว่าสถานที่ใด ตำบลไหนจังหวัดไหนอำเภอไหนประเทศไหนแสดงธรรมขึ้นมาก็ญาติโยมทั้งหลายบุญประกอบไปด้วยทานนะไมนะศีลนะไมนะภาวนาไมนะนี่สามอย่างเป็นตัวหลักในบาลี นะแต่ถ้าในอรรถกถาจารย์อรรถกถาจารย์คือผู้รู้พุทธาธิบายสังวรณาไว้ ท่านจะแยกออกมาเป็น10 อย่างบุญเกิด10 อย่างถ้าในบาลีแท้ๆจะบุญเกิดจาก3 อย่างคือทานคือศีลคือภาวนานะแต่ถ้าเป็นอรรถกถาจารย์จะแยกออกมาเป็น10 อย่างทานน้ำไมบ้างศีลไมบ้าง ภาวนาไมบ้างแยกออกไปเป็น10 อย่างนั่นแหละจึงสรุปความลงไปว่าการให้ทานก็ดีการรักษาศีลก็ดีส่งผลให้เรามาเกิดเป็นมนุษย์ พระพุทธเจ้าตรัสกับภิกษุทั้งหลายว่าภิกษุทั้งหลายบุคคลบางคนในโลกนี้ให้ทานน้อย รักษาศีลก็น้อย ภาวนาไม่เคยเจริญเลย เขาแตกกายทำลายขันธ์ได้มาเกิดเป็นมนุษย์ แต่เป็นมนุษย์ที่มีส่วนหยาบ พระพุทธเจ้าว่านะ ตายไป ก็ยังได้เกิดเป็นมนุษย์อยู่นะ แต่เป็นมนุษย์ที่มีส่วนหยาบ ในอรรถกถาจารย์ใช้คำว่ามนุษย์ที่มีส่วนหยาบ คือมนุษย์ที่ไม่สมบูรณ์แบบบ้าง อาจจะรวยบ้างแต่ไม่ถึงเขา ยากจนบ้าง โรคภัยเข้าไข้เจ็บบ้าง ขี้ริ้วขี้เหร่บ้าง สติปัญญาไม่ดีบ้าง นั่นคือบุคคลที่เรียกว่า พระองค์เรียกว่าบุคคลที่เกิดมาแล้วหยาบ คือเขาให้ทานน้อย เขารักษาศีลน้อย เขาไม่เคยเจริญเมตตาภาวนาเลย นั่น บุคคลต่อมา บุคคลที่ให้ทาน พอประมาณ รักษาศีลก็พอประมาณ เจริญเมตตาภาวนา นั่งสมาธิไม่เคยเลย นี่ แต่กายทำลายขันธ์ไป เขาได้เกิดเป็นมนุษย์ที่มีส่วนดี นะ เป็นมนุษย์ที่มีส่วนดี เป็นมนุษย์ที่ละเอียด เป็นมนุษย์ที่งาม คือมียศถาบรรดาศักดิ์ มีบริวาร มีพี่มีน้อง มีทรัพย์สมบัติพอประมาณ นั่น นี่คือรักษาศีลนะ พอประมาณเท่านั้น ให้ทานก็พอประมาณเท่านั้น ไม่ได้มากเลย ได้เกิดเป็นมนุษย์ แต่เป็นมนุษย์ที่มีส่วนดี ดีก็หมายถึงว่าเป็นมนุษย์ที่ละเอียด เหมือนพวกเรานี่แหละ เป็นมนุษย์ที่มีส่วนดี ดีอย่างไร พวกเราสามารถที่จะเดินเข้าสู่วัดวาอารามได้ พวกเราสามารถที่จะฟังเทศน์ฟังธรรมได้ พวกเราสามารถที่จะนั่งสมาธิเจริญเมตตาภาวนาได้ นี่คือพวกเราผู้ที่ฉลาดกว่าเขา ดีกว่าบุคคลประเภทแรก ประเภทแรกไม่สามารถที่จะฟังเทศน์ฟังธรรมได้ ถึงเขาจะเป็นมนุษย์จริง เป็นคนจริง มีรูปร่างเหมือนกับเราอวัยวะครบถ้วน 32 ประการจริง แต่ไม่สามารถที่จะฟังเทศน์ฟังธรรมอย่างพวกเราเข้าใจได้ บางคนฟังครั้งเดียวไม่เข้าใจญาติโยม บางคนฟังเทศน์ต้องฟัง 2 ครั้ง 3 ครั้ง 10 ครั้ง 20 ครั้งถึงจะเข้าใจ นั่นแหละสติปัญญาจึงแตกต่างกัน กินข้าวเหมือนกันนะ อาบน้ำเหมือนกัน ใช้โทรศัพท์ยี่ห้อเดียวกันนะ แต่ความคิดแตกต่างกันนะ ร่ำรวยแตกต่างกันนะ ยากจนแตกต่างกันนะ สติปัญญาคิดไม่เหมือนกันนะ บางคนคิดดีทั้งวันเลยวันนี้ วันนี้วันพระฉันจะคิดดีทั้งวัน ฉันจะไม่คิดให้ร้ายกับใคร ฉันจะไม่ปองร้ายกับใคร แม้แต่ภรรยาอยู่ที่บ้าน แม้แต่สามีที่บ้าน ฉันก็จะไม่คิดร้าย ลูกหลานฉันก็จะคิดดีกับลูกกับหลาน นั่น วันดีคืนดีคิดขึ้นมาได้เพราะอะไร เพราะใจเราเป็นบุญ เห็นไหม บุญนี้จึงอยู่ใกล้ๆเรา บุญนี้จึงอยู่ที่ใกล้ๆเรา ตัวเรานี่แหละ ทำใจให้สบาย หายใจให้สบาย หายใจเบาๆ เป็นบุญ บุคคลประเภทที่สามให้ทาน มากกว่าเขา รักษาศีลก็มากกว่าเขา แต่ไม่เคยสวดไม่เคยนั่งสมาธิเลย นั่น เมื่อแตกกายทำลายขันธ์ไป บุคคลเหล่านี้จะได้เกิดเป็นเทพนิกาย เป็นสหายของเทวดา อยู่บนสวรรค์เลยนะ ให้ทานมาก รักษาศีลมาก เป็นหมู่ของเทพนิกาย พระพุทธเจ้าว่านะ ไปเป็นพรรคพวกเป็นบริวารของเทพนิกายอยู่บนสวรรค์ชั้นไหนก็แล้วแต่ เลือกเอาความละเอียด ความหยาบ ความถี่ ความห่างของสวรรค์แต่ละชั้น แต่ละชั้น แต่ละบุญ แต่ละกรรมของแต่ละบุคคลทำไว้นั่นน่ะ เขาจะแยกแยะเอง นี่ให้ทานมาก รักษาศีลมาก ได้ไปเกิดเป็นเทวดา ขนาดไม่มีนั่งสมาธิภาวนาด้วย ต่อมาบุคคลประเภทที่สี่ ให้ทานมากยิ่งกว่าสามกลุ่มนั้น มากเกิน รักษาศีลก็มากเกิน เมื่อเขาแตกกายทำลายขันธ์ เขาได้เกิดเป็นหัวหน้าของเทวดา เป็นเทวราชา เป็นหัวหน้าของเทวดาเลย อันนี้นี่แตกต่างกัน เฉพาะรักษาศีลมาก ให้ทานมาก มากที่สุดนั่นแหละ ประเภทที่หนึ่งน้อย ประเภทที่สองพอดี ประเภทที่สามมาก ประเภทที่สี่มากที่สุด ได้เกิดเป็นหัวหน้าของเทวดา นั่นเห็นไหม การให้ทาน การรักษาศีล เป็นสิ่งที่จำเป็นในชีวิตประจำวันของพวกเรา อย่าได้ประมาทว่าทานมันจะให้ผลน้อย อย่าได้ประมาทว่าศีลมันจะให้ผลน้อย อย่าได้ประมาทในกาย ในวาจา ในใจของเรา ว่าเรากล่าวคำอย่างนี้ไปมันจะไม่ให้ผล เรากล่าวคำดีไป ดีนั้นก็จะกลับคืนมาสู่เรา เรากล่าวคำไม่ดีไป ความไม่ดีนั้นมันก็จะกลับคืนมาสู่ตัวเรา กรรมดีและกรรมไม่ดี เขาเป็นคนซื่อสัตย์จริงใจ เราทำกรรมดีไม่ต้องห่วงว่ากรรมจะไม่ให้ผล เราทำกรรมไม่ดี ไม่เชื่อหรอกว่ากรรมมันจะตามทัน เขาไม่รู้จักหรอก นั่นแหละ เราคิดผิด กรรมดีและกรรมไม่ดี เขาซื่อสัตย์ที่สุดต่อตัวเรา ญาติโยมทั้งหลาย